สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็อ่าสิไปวัดโพนงามเนาะพี่น้องก็คือจะไปถวายอ่าปูนแล้วก็ไม้อ่าไม้แอมศาลาเนาะแต่ว่าอ่ามาเบิ่งว่าเฮาสิสามารถซื้อปูนกับซื้อแป้นได้บ่เพราะว่าเทื่อแล้วนี้ไปหันซอกแป้นมาอย่างๆเนาะพี่น้องแต่ว่าเทื่อนี้หันไปไปซอกใหม่เนาะก็คือมีศรัทธาจาก ยู เอส เอ เนาะขอคันเงินเนาะที่ว่าเพิ่นอ่าให้ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้น้องชายของเพิ่นก็คืออ่าพ่อคันทองสภาพนิสัยเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าร้านขายเครื่องก่อสร้างอะเนาะเราสิมาถามเบิ่งปูนก่อนตอนนี้อยู่กับแม่ค้าแล้วเนาะสบายดี
เจ้าสบายดี
เลย โดยอันเดี๋ยวนี้ก็มีปูนบ่
มี
ปูนแดงต้นเท่าใด
ปูนแดงหันเจ็ดแสนสี่
เจ็ดแสนสี่ปูนเขียวเด้
ปูนเขียวหาหกแสนเศร้า
หกแสนสาวเนาะอันเอาอย่างละต้นแต่ว่าไปส่งให้ได้บ่อยู่วัดโพนงาม
เออคันคันเฮาไปส่งเฮาหลายอยู่อันหกแสนหก
หกแสนหกเหรอ
แม่นเพราะว่าเผื่อไปลงเนาะ
เผื่อไปลงบ่ลืมกันเท่าไหร่หกแสนสี่เป็นหกแสนหกอ่ะ
แม่น
โอ้เพิ่มสองแสนพุ่นน่ะ
บ่เพิ่มสามพันเนาะ
โอ้เพิ่มสามพัน
หกแสนสี่สิบเป็นหกแสนหก
อ่า เออ <laughs> อ่าอ่าอันน่ะเอาอันเอาอย่างละต้นปูนแดงปูนเขียว
แดงกับเขียวเนาะ
แดงกับเขียวอย่างละต้นเอาลงวัดโพนงาม
เจ้า เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเราสิจ่ายเงินอยู่หั่นเลย
เจ้า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสิออกไปซื้อใหม่แล้วเราก็สิไปวัด
เจ้า
โดย
เพราะว่าอันเจ้าสิไปผู้ก่อนเนาะเงินก็ถือว่าไปเก็บมันอยู่พุ่นเนาะ
อ่าหรือว่าสิจ่ายเลยก็ได้เดี๋ยวเอามาจ่ายเลยก็ได้เป็นเท่าใด
เจ้าเจ้าเบิ่งเด้อเฮาสิเบิ่งไล่เบิ่งก่อน
อืม
ล้านสี่แสน
โอ้เพิ่มแต่สามพันมาแล้วก็แล้วเนาะ
แม่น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 ต้นละสามพันสองสี่ก็ถือว่าสี่สิบพันเพิ่มต้นละเศร้า
ค่าส่งสามพันแม่นบ่ อ๋อเป็นสี่สิบใช่อันไปเบิ่งดอกไฟมาใส่เฮือน
ดอกเกี้ยวบ่
อิหยังหรือมัน
ตัวสิเอาดอกเกี้ยวหรือว่าดอกยาว
มัน
กระด้านนั่นน่ะ
เอ้ยอยากได้แต่กระดานบ่
กระด้านเป็นสุดเลย
เด้อมาเบิ่งเถอะพี่เด้อ
ลืมป้อนแพนด้าอีกแล้ว
ไว้นะได้ไว้ ได้ไปขึ้นข้างนั่น
บ่อยากเกินวะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อวีเด้อ
ด้าด้า
อะไร
เอานะแป้นแป้นแป้นแอม
มีแป้นอยู่บ่
แผ่นละร้อย
แป้นละลอย
แม่น
ย่างอยู่เนาะมีเนาะ
นี่นี่นี่
มีหวะ
อยู่ห้องเรือ
นี่อยู่โรงเรืออยู่โรงเรืออยู่โรงเรือก็มีอับ
ย่างอยู่ที่อยู่ห้องเรือ
อะไร
ลาอยู่นี่ก็มี
เอาจักแผ่น
เศร้า
เก้า
โอ้ซาแผ่นมีอยู่นี่
มีบ่
เขาเอานี่เลย
โอ้มีวะ
เออ
แม่นมี
โอเค
เจียน
อันอันนี้นะ
เนี่ยเนี่ย
อันเฮาซื้อนี่แป้นแอมได้
ไม่ย่างไม่ย่าง แม่นแหละ
แผ่นละร้อยบ่
แม่นคือกัน
แล้วเพิ่นบอกว่าให้เอาไม้เซ็นไปพร้อมที่ว่าเพิ่นสั่งไว้
แม่นและมาเซ็นนี่ จะเข้าเรือเลยเนี่ย
ถามให้เลยแหน่เด้อหั่นน่ะ เพิ่นว่าให้แกไปให้เพิ่นเลย
เออ
เอาตับเครื่องก่อนตัว
เขายันยังบ่แล้วไม่เซ็นขั้นสันมืออื่นค่ะเขาไปส่ง
โอ้
ว่าเขาอันเขายังบ่รีบ
เป็น
ก็อย่างละสีวะ
ไม่ยากมันยังคือไม่พอเขา
ไม่ยัง น่าก็เลยเมื่อวาน
จักแผ่นเลย สองสี่สิบหกเนี่ยอีก
สิบห้าโต้
ให้มา
สามสิบสองเขาก็ได้
เลยเออเลยไม่ยากให้ไม่สิบแปดเลย
สี่สามสิบสองสิบสองแผ่นบ่
แล้วก็ท้าพร้อม
เห็ดทรงแห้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 งกับแม่
เป็นเสียนะ
<laughs> ว้าว
แสดงเป็นเสียจัง
ผู้ได้พาเพิ่นมานี่
อันชั่วแล้วเพิ่นมาไม่สิบแปดแต่เพิ่นสิทาเอายังบ่แล้ว
โอ้เอาเพิ่นเห็ดขี่จังได้มา
รถไทย
ไทยรถซะแล้วอันนี้
โอ้ มายังอีกแผ่นหนึ่งบ่
เอาสิบหกเอาอีกตับหนึ่ง
เพิ่นเว้าอยู่ว่ามีแต่ไม้พอกเลยสิใส่สีหนาได้ได้แล้วคอยเว้าว่าคันเพิ่นยังบ่ได้แล้วให้เพิ่นมาเอา
อ๋ออันนี้นี่ได้บ่นี่
แม่นได้
ไม้พอกบ่นี่
ไม่ยากอันนี้
โอ้ไม้ย่าง
ถ้าไม่พอกแล้วมันสิบ่งามมันสิมันบ่มันบ่เหนียวคือไม้ย่าง
โอ้ เอาคือบอกอันนี้เขาจังเอามันบุกไป <laughs> เออเนาะ บุกไปดอง
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญซะหน่อยเลยก็ได้เงินเฮ็ดถึกเลขให้เขาเจ้า
เออ
สาธุ
บ่ได้ซื้อจักเทื่อ
นี่เป็นสองพันนั่นบ่
แม่น ขอบใจขอบใจบุญคำบุญสู้
สาธุ
ดีมีแห้งร่ำรวย
แล้วแพนด้านี่แพนด้านี่เห็ดจังไดเขาคือลืมเจ้าวะฮะ ว่าด้า ตอนนี้เขาก็มาหอดวัดแล้วเนาะพี่น้องอุ้ยตก <laughs> ตกตก
โอ้เห็นบุญสองเทื่อปีต่อไปก็สิเต้นอีกนะ
เออเต็มอยู่นี่แล้วบาทนี่
สี่สี่สี่ห้าเศร้าเนาะ สี่ อันไม่เซ็นที่เพิ่นสั่งมันยังบ่แล้วเด้อ
เออ
เพิ่นว่าให้แกมาให้พร้อมตัว
ตัวนั้นจะเห็ดเส้นมันตัวน่ะ
โอ้ยังบ่แล้วเขาว่า
เออ
อันนี้น่าจะซอยไหมนี่เบิ่งนี่เนาะ
เออไม่เป็น
มื้อนั้นบ่ทันได้มี
เออ ไปเอามือวานนี่
โอ้ไม้นี่บ่
เออ
อ่ะครบเนาะ อ่า
นั่นแหละ
ตับ ตับละสี่แผ่น อ้ายตัวที่ใส่นี่ก็คือบอลสามเหลี่ยมนี่แม่นบ่
ตัวนี้
อันใหม่ที่ว่าเพิ่นให้เอามานี่นะ
เออ
ตัวสามเหลี่ยมมัน
แอมเมื่อแล้วนี่สีหนาตัวหน่อยนี่คือ ตัวหน่อยตัวใหญ่เออ
โอ้ ตัวขางนี้เนาะมันมีจักขางนี่หนึ่งสอง
เออ สี่
สามสี่ขางเนาะ สี่
คือสิบ่พอ
พอบ่ซาวแผ่นนี่
บ่พอ
โอ้แต่มันบ่ได้ใหญ่ได้ดอง
นี่นะ
ตัวตัวใหญ่มันและสีเปลืองแน่
ฮัลโหลนี่นะ มันเปื้อนได้ นี่นะนี่นี่อันนี้ก็หมดแหละ
อืม
นี่
บ่แต่ว่าใหญ่แต่ตัวนี้
เออจะหน่อยหูดอกเพิ่นมาจะหน่อย
ตัวนี้จักเม็ดนี่
อันนั้นสามเมตร
ซะห้องละสามบ่
อ่า ห้องละสามต่อ
ห้องละสามก็หกเมตร
อ่าหก
โอ้ยแต่ว่ามันเศร้าแผ่นพุ่นพออยู่
สามเมตรแล้วนะ ห้องนึง
พ่อบ่ขางหนึ่งสามแผ่น
พออยู่แล้ว
บุ้ยมันสิไปหอดข้างหนึ่งเศร้าแผ่น
แอมตั้งขึ้นดิ
แอมต่างบ่
เออ
โอ้บ่ฮอด
ของเพิ่นสิวาดภาพเสียอีกดิ
อืม
อ๋อบริโคมกันบ่หรือหรือ
เออแบบเลี่ยนกันแบบปู้นี่แหละ
เรียนกันเลย
อ๋อ
คิดว่าเพิ่นสิเอามาซื่อ
สิอยู่ในเศร้านี่แหละคันว่านะก็ดิ
เก้าแพ้
อันนี้ก็คืออ่ากุฏิเนาะพี่น้องที่บ่อนที่เพิ่น อ่าจะเฮ็ดที่ว่าเพิ่นต้องการปูนเขียวปูนแดงอย่างละห้าต้นเนาะมื้อนี้เราได้ซื้อมาถวายก็คือปูนแดงปูนเขียวอย่างละหนึ่งต้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะเพิ่นว่า ขึ้นได้ นี่ก็เป็นวัดป่าเนาะพี่น้องแล้วก็ อ่าก็จะมีแบบว่า ประวัติความเป็นมาเนาะ เป็นวัดเก่าแก่แต่ว่าทิพย์ก็บ่ค่อยรู้หลายดอก โอ้ทางใน โอ้กว้างพอสมควรเนาะพี่น้อง นี่คือทางในเนาะ โอ้ กว้างเนาะ ประมาณนี้ ทิพย์ก็บ่กล้าเนาะลงดีกว่า หลายเศร้าอยู่พี่น้อง
กล่าวคำถวายก่อนเด้อ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สุทินัง
ทินัง
วัตเมธนัง
อุตเมทานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
ของท่านนี้
ของท่านนี้
เป็นของท่าน
เป็นของท่าน
เอาชื่อเจ้าวันนะครับ
อ่าอันพอคันเงินสภาพมีไส้
ขอขันเงิน
ขอขันเงิน
สภาพมีไส้
เจ้าภาพมีชัย
สภาพนิสัย
โดย
ได้มาถวาย
ได้มาถวาย
อ่า
ดินซีมัง
ดินซีมัง
ก่อสร้าง ศาลาลงถ้ำหลังใหม่ พร้อมด้วยศาลาหนอง อยู่ที่วัดพระธาตุโพนงาม ขอให้เป็นผลบุญผลกุศล เหล่านี้ ให้ไปค้ำไปสู้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ขอให้หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย
หายไป
หายเคราะห์หายเข็ญ
อ่าอุ อุทิศถึงอัน
หายค่ำหายเวร
โดย
และอุทิศไปถึง
อันพ่อคันทองสาภาพมิไซ
พอคันทอง
น้องชายเพิ่น
สื่อได้อีก
คนเดียว พ่อคันทองสาภาพมิไซ
ขอให้ดวงวิญญาณ ของพ่อ จงมาชมหับ จับเอา ซึ่งบุญกุศล ผลทานที่ทั้งพวกลูก ได้อุทิศไปหาในเพลาวันนี้ เหมือนดังพวกพวกทาน ได้กระทำไว้เอง นั่นก็ข้าเทินสาธุสาธุปริสุทโธ อนุโมทามิ อาบันิยานาม สัพพิติโยวิวัฏทันโทสัพพะโลโควินัสสตุมาเทภวะตวันตะละโย สุขีทีคาโยโคภวะอภิวาทนาสี ลิชานิจังอุทาปัญจายโน สัตตาโลธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังพลังยังกินจิกุสลังกัมมัง กัตตพังกริยังมะมะกะยินาวาสามานัสติสเต สุขทังคะทังเยสันตาสันนิโนอธิเยจาสตา อาสันนิโนคะทังปุญญาพลังไมหัง สัพเพภคีภวันตุเทเยตังกตัง สุวิสิทังทินังปุญญาพลังมะยะเยจาทัทานาทานันติ เทวาคันตวานิเวสยุงสพเพโลกัมนิเยสันตา สิวันทาหาละเหทุกขังมาลุญญัง โภสนังสัพเพลาคันตุมามาเทคสาติปตะอนุโมทนาไม เสียงสาธุการขอให้เพ่นพระวาปัจจัยเพ่นไทยตามทรง ขออนาถวาสนาบุญกุศลเหล่านี้ให้ไปหอดไปถึงไปดวงวิญญาณของพ่อขันทองผู้ที่ละโลกนี้ หนีไปสู่โลกหน้าถ้าตกถูกขอให้พ้นจากถูกถ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งล้นกุศลส่งตามหา องค์อินทาพรหมาเทวดาอโคจงข่าวสารไปหาท่านว่าทั้งพวกลูกพวกหลานอยู่เมืองคน ทรงกุศลตามหาทรงพละมาให้โดยหัวใจยังเป็นห่วงยังซาบซึ้งอยู่ในคุณ ยังกระทุนอยู่ในท่วงยังเป็นห่วงอยู่บ่รอดยังขึ้นหอดอยู่บ่แล้วกุศลทางจกส่งหาคันดวงวิญญาณ ของพ่อดังกล่าวนะครับผู้ขอให้พ่อโมทนาขอให้มีเมตตาต่อลูกหลานผู้นุนช่วย ส่วนพวกลูกพวกหลานพวกญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอให้พวกทานทั้งหลายให้การกุ้งหุ่งเฮืองก้าวหน้าถาวร มีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงสุขกายสุขใจหมดทุกทานทุกทานนั่นก็ขาเทินนะดูดีไหมฮะ
สาธุสาธุ
นะเอาลงได้แล้วมัน
เนี่ยทานขน่อยอยากอันข้ออันอีหยังก็ไหวเรียนหั้นนะ แบบมีมีพี่น้องเพิ่นอยากได้หั้นนะ
อยู่เขาแจก
ไปจะเนาะจะเนาะใช่
อ๋อโดย
อยู่กูว่าก็มีจะเนาะ ย่อยจุกุแน่ใส่หัวโหลด
แบบว่าตอนเราไปซื้อเนาะแบบว่าให้เพิ่นมาส่งแต่พอดีรถ รถเพิ่นตีนแตกเนาะพี่น้องสุดท้าย อ่ายาคู่จั่ว
มือกองบ่ได้เฮ็ดแล้วมือกอง
บ่ดำแล้วก็อันนะผู้จำหน่ายเนาะเพิ่นไป อันนะคนปูนขึ้น
และ
คนมาเองเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ารถเพิ่นตีนแตกมาส่งมื้อนี้บ่ทันเนาะ
โอน
โดยสามัคคีคือพลัง
ไล่อย่างเดียว
ลายบ่นำบ่ลาย อนุจารนั่นแหละ อนุกันเอาไปโลเอาไปโล
เอานะที่ดอย ข้อข้อคุณก็เป็นอยู่ที่
อ๋อโดยโดย
ลงมาเอาเรียก
เมื่อขั้นพอทานบ่สะดวกก็
โอ้ยหมดอยู่นะหัน
ก็ขึ้นอยู่นี่ม่อนม่อนขึ้นอยู่นี่เลยก็ได้เพราะว่าน้ำขนอยก็ยังอยู่เรียนม่อนพอทานขึ้นไปอันเราที่ไปที่มาของอันมอนะ
โดยโดยแม่นเนาะ
หนึ่งเนาะ
ฮะ
เอออารมณ์เหมือนไอ้ตั้งทง
จะไล่เติบวะ
รถมั้ง
ครั้งที่เธอได้เลยเนอลืมบักดา
ลืมตลอด ลืมตลอด
ลืมไปเลย ด่าเอ้ย สามเถือเลยมันนี้นะ
กะสำเร็จไปอีกวัดเนาะสำหรับภารกิจเฮาซึ่งก็คือถวายปูนแล้วก็ถวายแป้นแอมศาลาให้วัดใหญ่แห่งเมืองชนบุรีก็คือวัดบ้านโพนงามเนาะหรือว่าวัดที่ว่าญาทานเพิ่นเป็นคณะสงฆ์ของเมืองชนบุรีเนาะพี่น้องก็สำเร็จไปแล้วขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะทาง ยู เอส เอ เนาะพอคันเงินที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญขอให้พอคันเงินและก็แฟนคลับทุกท่านเนาะที่ติดตามช่อง Thip Channel จงมีแต่ความสุขความเจริญและก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดก็สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย